ผมจะเอาสิ่งที่ผมไม่รู้จักมารีวิวครับ <laughs> นั่นคือ สวัสดีครับผมชาร์ปปี้นะครับ และตอนนี้คุณอยู่ใน ChappieChannel กับช่วง Chappiereview วันนี้ครับผมจะเอาสิ่งที่ผมไม่รู้จักมารีวิวครับ <laughs> นั่นคือโมเดลฟิกเกอร์จาก Sword Art Online ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าผมไม่รู้จักเลยนะครับ ก็คือกล่องนี้นะครับ ผมได้มาจากช่องของ Spirit Channel นะครับ และวันนี้ครับจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะแกะกล่องให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวดีกว่าว่ากล่องนี้อะไรเป็นยังไงนะครับ มารีวิวไปพร้อมๆกันเลยครับผม จริงๆ เมื่อก่อนโมเดลฟิกเกอร์นะ พี่เก็บนะครับ แต่พี่เก็บลายแบบพวกซูเปอร์ฮีโร่นะครับ พวกมาเวลพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปิดลายขายไปหมดเลย เพราะว่าเปลืองเงินพูดตรง คือมีเงินเท่าไหร่ก็ไปกับโมเดลหมดนะครับ จนถึงไปเล่นแบบ TA เคยรีวิวไว้ก็เก็บไว้แบบไม่กี่ตัวนะครับ เก็บที่ตัวที่ชอบมากๆจริงไว้ก็มีเหลืออยู่ตัวเดียวนั่นก็คือ Baby Groot นะครับ ที่เคยได้รีวิวไป ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปที่พี่รีวิว Baby Groot ไปได้นะครับนั่นแหละครับ ก็คือถ้าชอบมากๆก็จะเก็บ ตอนนี้อยากได้อะไรรู้ไหมอยากได้ Baby Yoda อ่ะแล้วเราจะมาแกะกล่องดูรีวิวตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่านางชื่อว่ายูกิครับผม ผมก็ไม่รู้นะเธอนางมีบทบาทอะไรยังไงในภาพยนตร์การ์ตูน Sword Art Online นะครับ แต่วันนี้แกะไม่ใช่เลยเปิดไม่ออก โอ้โหมันแน่นครับ เมื่อก่อนที่ผมเก็บนะครับ ผมไม่ค่อยเอาออกมาเล่นเท่าไหร่ ผมก็จะเก็บใส่กล่องอย่างเงี้ยครับ ทุกวันนี้กล่องของ Baby Groot ก็ยังมีอยู่นะครับ โอ้กล่องค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นลายออกมาแล้วอ๋อข้างหลังมันเป็น wallpaper นะครับ เนี่ยข้างหลังมันเป็น wallpaperรูปยานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ไม่ค่อยรู้เรื่องของ Sword Art Online ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่เคยดูอ๋อกล่องเขียนว่า Game Project 5 Anniversary Party นะครับอ่ะเราจะมาดูที่ตัวนี้กันเลยนะครับยูกิเขียนว่ายูกิแต่ไม่รู้ว่ายูกิอะไรนะครับเปิดเปิดได้ไหมโหแน่นมากโหแสดงว่ากล่องนี้ไม่เคยเปิดเลยนะครับ แน่นมากว้าแน่นก็ผีอะไรหรอกมันมีสติกเกอร์เว้ย
คือกล่องนี้ไม่เคยเปิดจริงเว้ยเนี่ยสก๊อตเทปมีสก๊อตเทปติดอยู่โอเคเปิดแล้วก็ได้ไม่ต้องตัดเราตัดก็ได้โอ๊ยมาแล้ว
ปึ๊บ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่นะครับ โอ้ โห คือบราฟ นี่คือแท่นวางนี่คือฐานนะครับ นี่คือตัว จับอะไรวะเนี่ย ตัวจับตัวละครนั่นแหละ โอ้ โอ้ตัวนี้ก็คือแท่นวางนะครับใหม่กิฟเลยอ่ะ ยูกิ Sword Art Online Fatalbullet นะครับนี่คือแท่นวางนะครับผม นี่คือดาบ นี่คือตัวละคร ยูกิ น่ารักจังเลย โอ้ผมแบบ ไม่อยากจะแกะพลาสติกออกแต่ก็ต้องแกะนะครับ ว่า เฮ้ย โอเค นี่ โอ้นี่หน้าตาเธอนะครับ ยูกิสวยมาก งานดีมากอ่ะ อันนี้เป็นงานจากบันไดนะครับงานจากบันไดไม่ใช่งานจากลิฟต์เฮ้ <laughs> งานบันได บันไดก็คืองานญี่ปุ่นของแท้ 100% นะครับเฮ้ย ก็น่ารักดีอ่ะ แต่ไม่ใช่สไตล์ผม เป็นอย่างนี้เอ้ย เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ แล้วก็มีดาบด้วยดาบ lightsaber โอ้ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยูกิ จาก Sword Art Online ครับ งานอิชิบันคุจิผมแบบเหมือนกำลังแบบ เหมือนเธอกำลังกระโดดขึ้นอย่างเงี้ย แล้วผมก็ปลิวไปด้านหลัง แอนิเมะมากๆแอนิเมะจ๋าๆเลย ตรงข้างนี้ ก็คือปืนนะครับ โอเค ตกใจกีตาร์ล้ม โอ้ นี่ก็คือแบบแอนิเมะแบบจ๋ามากๆครับผมโอ้โหบอกเลยว่าก็สวยถูกใจก็ขอบคุณพี่โบนะครับผมถ้ามีตัวอื่นที่ไม่เล่นแล้วหรือว่าอยากแจกก็ส่งมาให้ผมได้นะครับ <laughs> นั่นแหละครับผมมันสวยดีนี่นะครับก็คือการรีวิวอิชิบันคูจินะครับคือตัวยูกิจาก Sword Art Online นะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยและพบกันใหม่กับ Chappie Channel ช่วง Chappiereview วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จักเธอเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ก็ไปติดตามดูหนังเต็มๆนะ ก็ นี่แหละยูกิดูแค่นี้ <laughs> ลาไปแล้วบ๊ายบาย